มีคำถามกับตัวเองบ้างไหมคะว่าเราเกิดมาในโลกนี้ทำไม หรือบางคนนะคะมีเป้าหมายในชีวิตแต่สุดท้ายพอทำไปสักระยะหนึ่งมันก็วนลูปวนลูปอย่างนั้นไปไม่ถึงเป้าหมายสักที และที่หนักไปกว่านั้นคือบางคนทำสำเร็จไปจนถึงเป้าหมายแล้วแต่กลับพบว่า หัวใจไม่เคยได้รับความเติมเต็มกลับรู้สึกว่าชีวิตอ่ะมันว่างเปล่าพึ่งเนี่ยค่ะ เคยเป็นคนที่ตั้งเป้าอะไรในชีวิตก็ทำสำเร็จมาเรื่อยๆแต่ว่ามันมีอยู่เป้าหมายหนึ่งที่เพิ่งทำเท่าไหร่คือเพิ่งคิดว่าสิ่งเนี้ยมันคือเป้าหมายแต่เพิ่งทำเท่าไหร่มันก็วนลูปวนลูปวนลูปแล้วก็ไปไม่ถึงจุดที่เพิ่งต้องการสักทีแถมยังมีเรื่องท้าทายเข้ามาในชีวิตตลอด จนวันหนึ่งเพิ่งโดนท้าทายหนักจนถึงขั้นที่รู้สึกว่า เพิ่งไม่อยากเป็นแบบนี้แล้วเพิ่งไม่อยากอยู่จุดจุดนี้ มันทำให้ วันนั้นนะคะเพิ่งตั้งจิตอธิษฐาน ขอเป็นแสงสว่างให้ผู้คนแล้วก็จะไม่ขออยู่จุดเดิม ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นคะ ปาฏิหาริย์ค่ะมันทำให้ภายในไม่ ไม่ไม่กี่วันพึ่งก็สามารถค้นพบแนวทางที่จะดำเนินไปสู่หนทางนั้น จนพึ่งก็ได้เข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของพึ่ง วันนี้พึ่งเลยอยากจะแบ่งปัน สามเคล็ดลับปลุกพลังพระเจ้าในตัวคุณ เคล็ดลับที่หนึ่งก็คือการ clearing ค่ะ ช่วงที่เรารู้สึกว่าเราแย่เรารู้สึกมีปัญหาเนี่ยการ clearing เนี่ยสำคัญเพราะว่า เพิ่งได้มีโอกาสเข้าคอร์สคอร์สหนึ่งที่มันพลิกชีวิตทำให้ความสัมพันธ์ที่กลับมายอดเยี่ยมกับคนรักทั้งที่เลิกกันไปแบบครึ่งปีอยู่ๆเขากลับมาขอเพิ่งแต่งงานด้วยพลังแห่งการ clearing เนี่ยแหละค่ะก็คือ เพิ่งได้รู้ว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรและสิ่งนั้นนะคะที่เราไม่รู้มันขับเคลื่อนชีวิตเราให้วนลูปกับปัญหาเดิมซ้ำๆไม่ว่าจะมีความสัมพันธ์รูปแบบใหม่หรือมีอะไรในชีวิตเนี่ยมันจะเจอปัญหานั้นซ้ำๆพึ่งจึง ได้รู้ว่าถ้าเรา clearing ในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรออกไปได้ แล้วเราให้ความหมายใหม่เราจะเกิดพลังที่สองค่ะ นั่นก็คือพลังแห่งการสร้างใหม่ ตอนที่จุดที่พึ่ง ดาวสุดๆแล้วรู้สึกว่าเพิ่งเจอความท้าทายจนเพิ่งไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นแล้วเพิ่งตัดสินใจค่ะ ให้พระเจ้านำทางวันนั้นเพิ่งได้ขอพรกับหลวงปู่ดูเพื่อให้พึ่งได้เป็นแสงสว่างโดยตอนนั้นไม่ได้นึกถึงตัวเองเลยเพิ่งไม่นึกว่าจุดเปลี่ยนจุดนั้นมันพลิกชีวิตพึ่งก็คือเป็นพลังแห่งการสร้างใหม่โดยการตั้งเป้าหมายและการร้องขอโดยที่พึ่งไม่รู้ตัวเพราะหลังจากวันนั้นพึ่งก็ได้พบเหตุการณ์สถานการณ์และผู้คนที่เข้ามาสนับสนุนทำให้พึ่งเริ่มเหมือนมีประตูอีกบานหนึ่งมันเปิดออกแล้วพึ่งก็ได้เห็นได้รู้หนทางที่จะไปสู่เป้าหมายพึ่ง และในภายจากที่พึ่งรู้ตรงนั้นภายในไม่กี่เดือนพึ่งก็สามารถเข้าถึงสภาวะอารมณ์ ที่มันเป็นแรงสั่นสะเทือนสูงสุดอันได้แก่อารมณ์รักเมตตาอภัยยินดีอวยชัยสำนึกรู้คุณทั้งหกอารมณ์นี้ค่ะพึ่งได้เข้าถึงมันอย่างแท้จริง แล้วมันก็เลยทำให้พึ่งได้รับพลังงานดีๆแล้วพึ่งก็ได้เจอโค้ชที่ที่ดีจนพึ่งสามารถเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงว่าพึ่งเกิดมาเพื่ออะไรบนโลกใบนี้และจะต้องการทำสิ่งนี้แล้วในขณะที่เกิดเหตุการณ์นั้นมันก็มีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้พึ่งต้องลงมือทำอะไรบางสิ่งจนพึ่งสามารถ ค้นหาตัวตนที่แท้จริงและตื่นรู้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทุกครั้งที่พึ่งมีปัญหามีคำถามที่เกิดขึ้นในใจ มันจะเหมือนจักรวาลจัดสรรทำให้พึ่งได้เห็นทางออกแล้วมันก็จะค่อยๆแก้ปัญหานั้นได้เหมือนมีพลังที่อยู่เบื้องบนคอยมาช่วยแล้วก็สนับสนุนเราซึ่งต่างจากที่พึ่งพยายามมาถึงสิบปีแต่ว่ามันมันไม่มีพลังภายในมันมีแต่พลังภายนอกที่เราพยายามคือดิ้นรนนะคะแต่อันนี้มันเหมือนกับมันมีพลังสูงสุดที่เข้ามาทำให้ให้ทุกอย่างมันโฟล์แล้วมันเป็นไปตามกระบวนการเนี่ยค่ะก็คือเข้าสั่นสั่นสะเทือนด้วยกฎข้อที่สองและอันสุดท้ายนะคะที่จะปลุกพลังพระเจ้าในตัวคุณอันที่สามก็คือ เจตจำนงที่มุ่งมั่นตั้งใจและการตัดสินใจที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ และตอนนี้ค่ะเพิ่งรู้แล้วว่าเพิ่งมีเจตจำนงอะไร เพิ่งจึงอยากจะออกมาแบ่งปันเพื่อนๆแต่เพิ่งไม่สามารถเล่าสิ่งนั้น ภายในเวลาสั้นๆผ่านวิดีโอคลิปนี้ได้เพิ่งจึงทำออกมาเป็นบทเรียนทั้งหมดสิบบทเรียน มหัศจรรย์แห่งรักเปลี่ยนชีวิตค่ะเพิ่งคิดว่าประสบการณ์ที่เพิ่งค้นหากับตัวเองจนวันหนึ่งที่เพิ่งมาถึงพลิกกับชีวิตแล้วเพิ่งเริ่มเห็นทางออกทั้งที่เพิ่งรู้สึกมืดแปดด้านเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆอีกหลายคนที่ได้เห็นคลิปนี้เพื่อที่เขาจะได้พบจุดที่จะทำยังไงให้เขาสามารถเปลี่ยนระดับพลังงานเข้าไปสู่แรงสั่นสะเทือนระดับสูงและสามารถค้นพบทางออกจากชีวิตโดยที่ชีวิตไม่ต้องวนลูปแบบเดิมซ้ำๆเพื่อนๆคิดว่า สิบบทเรียนที่เพิ่งจะเอามาถ่ายทอดนี้มีมูลค่าเท่าไหร่กันคะเพิ่งอยากบอกว่าสำหรับพึ่งแล้วมันมีมูลค่ามหาศาลมากเพราะว่าพึ่งต้องแลกด้วยความท้าทายในชีวิตความล้มเหลวการเรียนรู้การ ลงทุนลงแรงไปกับมันเนี่ยเป็นเวลานานแล้วก็ใช้เงินแลกมาหลากหลายแสน แต่พึ่งอยากจะบอกว่าพึ่งพึ่งไม่ขาย พึ่งแค่อยากจะให้เพื่อนที่สนใจสิบบทเรียนนี้นะคะ มาร่วมทำบุญกับพึ่งเท่าไหร่ก็ได้ค่ะไม่มีขีดจำกัดไม่มีเพดานมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยแล้วแต่จิตศรัทธาของท่านเลยเพราะ รายได้บางส่วนจากการทำบทเรียนเนี้ยพึ่งอยากจะเอาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้พึ่งมาถึงจุดๆนี้ อย่างที่พึ่งเนี่ยปกติพึ่งจะทำบุญทุกเดือนบริจาคเป็นทุนการศึกษาให้เด็กมาเป็นเวลา สิบกว่าปีมาแล้วนะคะทุกเดือนอยู่แล้วแล้วก็ทุกวันเกิดก็จะมีการไปทำบุญพึ่งก็เลยอยากเป็นแรงหนุนส่งให้เพื่อนๆได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จากบทเรียนของพึ่งแล้วก็ได้เริ่มทำบุญไปพร้อมกับพึ่งเพราะมันคงจะเป็นการดีว่าถ้าพึ่งไม่มาถึงจุดนี้ไม่มีครูไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีแรงสนับสนุนพึ่งก็มาถึงจุดนี้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นแรงสนับสนุนทั้งเชิงบวกและเชิงลบก็ตาม ซึ่ง อยากจะบอกว่า ไม่มีบังเอิญที่เราได้มาเจอกันในคลิปนี้ มันมีเสียงเรียกร้องอะไรบางอย่างจากในหัวใจของคุณ ทำให้มาเจอพึ่งในในวันนี้ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณแล้วนะคะของพึ่งแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้ แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ที่มันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของพึ่งให้เพื่อนๆได้ฟัง และพบกันนะคะ กับคอร์ส สิบ บทเรียนมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิต กับมอมบี The Power of Love มหัศจรรย์แห่งรักเปลี่ยนชีวิตคุณ แล้วคุณจะรู้ได้ว่าถ้าคุณเข้าถึงความรักได้อย่างแท้จริง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปได้มากขนาดไหน